สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล อู้ย ม่วนคัก ม่วนกุ๊บกับตบมือเนี่ย <laughs> อย่ามา อย่ามาใกล้ๆ แม่นไผที่ถามหาสายด่วนแอดหมาน้อยคอยรัก มาแล้ว ตอนแรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิปล่อยออกมา 10 โมงเนาะค่ะ ด้วยการที่แบบว่า ทนแบบความ ไอ้อะไรนะ ความแบบเล้าหรือของ FC ไม่ได้นะคะ แอดหมาน้อยคอยรักปล่อยสายด่วนออกมาแล้วนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน เน้นย้ำทุกๆคลิปว่าทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตาม ไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร และสายด่วนวงในของแอดหมาน้อยคอยรักก็ขอให้แบบว่า ปังๆนะคะ รีบ คลิปนี้จะง่ายๆสั้นๆ แบบรีบๆ เพราะว่ากลัวอั้นนะคะทุกคน สำหรับแอดหมาน้อยคอยรัก ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใครพิมพ์คำว่ารวยรวย ขอให้รวยรวย ไปค่ะ แอดหมาน้อยคอยรัก สายด่วนวงใน 858687 858687 ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ 26 เนาะ แบบจึ้งๆ อ่ะทุกคน มาเร็ว เบิ่งแล้วก็ไปมานี่ <laughs> ไล่แหละ เบิ่งแล้วก็ฟ้าวไป แยกย้าย เดี๋ยวโรงเรียนเอกชนสิเต็ม ใครที่ไปแบบว่า ลงหน่วยกิตโรงเรียนเอกชน เดี๋ยวมันเต็ม หรือรัฐบาล เดี๋ยวมันหมด ไป แยกย้าย รู้เรื่องเนาะ <laughs> คลิปนี้มาแปลกไว้ว่าสั้นแหละ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มีอีกเพียบ